สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกสับปะรดสีนะคะ สวยๆเลยนะคะนะ นะคะใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้นจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ยกเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ พาดข้ามหกเส้นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ อยู่ใกล้ตัวเรานะ เหลือข้างบนจะเป็นหกเส้นแบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ จับโค้งมานะคะ ลงรูนี้ค่ะ นะคะ สอดลงรูนี้เลยนะคะ เส้นถัดมาค่ะ โค้งมา สอดเข้าในรูที่หนึ่งนี่ค่ะ เส้นถัดมา โค้งมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นะคะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่มา นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้า นะคะเส้นสุดท้ายนะจะพัดมา สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่หก นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ นี่นะคะ ดึงเสร็จแล้วนะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ พับมาค่ะ สอดหน้าเส้นตัวเองนะคะ ลอดสี่เส้นไปนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะคะลอดมาสี่เส้นแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปเก็บนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ นะ สอดเข้าไปแบบนี้ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเส้นริบบิ้นมา จับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ จับปลายริบบิ้นสอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดไปนะคะ บนปลายริบบิ้นนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะจับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนี้นะ พับคว่ำมาบิดคว่ำแบบนี้ค่ะนะคะ จับนะคะสอดลงไปในเส้นสีขาวนะ นี่ค่ะ จะได้เก็บแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็จับริบบิ้นมาจับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะบิดคว่ำแบบนี้นะ นี่ค่ะ บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เปิดเส้นออกมานะคะ จับพับลงมาแบบนี้นะคะ สอดลงไปนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะ ให้เหลือพอสอดกลับขึ้นไปเก็บได้นะคะ ไม่ต้องเหลือยาวมากนะ เหลือยาวมากก็สอดยากนะคะ นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไป นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกสับปะรดสีค่ะ สวยๆเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ